เรื่องราวของน้องเมย์นั้นเป็นที่พูดถึงกันมาทั้งอาทิตย์ที่แล้วครับเรื่องของข้อกล่าวหาในการโดปปิ้งหรือว่าการใช้สารต้องห้ามสร้างข้อสงสัยให้กับแฟนๆกีฬาชาวไทยเป็นอย่างมากวันนี้เรามีคำตอบว่าทำไมนักกีฬาบางรายนั้นถึงโดนโทษแบนจากข้อกล่าวหานี้รวมไปถึงการพิจารณาเรื่องนี้ว่าเขาทำกันอย่างไรครับ ในกรณีของน้องเมย์รัชนกนะครับพบว่ามีการใช้สารประเภทไตรแอมซิโนโลนซึ่งเป็นสารสังเคราะห์จากสเตียรอยด์นะครับที่มีสรรพคุณในการแก้อาการแพ้ต่างๆเช่นข้ออักเสบผิวหนังอักเสบโดยยาไตรแอมซิโนโลนนะครับจะออกฤทธิ์โดยการชะลอการทำงานของเม็ดเลือดขาวและลดการซึมผ่านทางหลอดเลือดฝอยของสารต่างๆจึงส่งผลให้ลดภาวะการอักเสบได้ในที่สุดครับ เรื่องของเรื่องก็คือการตรวจพบสารชนิดนี้นะครับในร่างกายของน้องเมย์เกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาในการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงอูเบอร์คัพที่ประเทศจีนนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นน้องเมย์มีอาการบาดเจ็บจึงเข้ารับการรักษาโดยแพทย์และได้รับการฉีดยาดังกล่าวทางเส้นเอ็นจุดนี้ครับถือว่าเป็นข้อสำคัญในการโต้แย้งต่อวาด้าหรือว่าองค์การต่อต้านการใช้สารกระตุ้นนะครับ โดยเฉพาะการฉีดยาเข้าเส้นเอ็นหรือว่าเส้นเลือดดำเนี่ยนักกีฬาไม่สามารถทำได้ด้วยตัวเองครับต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นแพทย์เท่านั้นนะครับประกอบกับการมีประวัติการรักษาที่ชัดเจนทำให้น้องเมย์นั้นพ้นข้อกล่าวหานี้และอีกหนึ่งสิ่งครับที่ทำให้มีน้ำหนักในการพิจารณาถือว่าไม่เข้าข่ายการกระทำผิดก็คือการตรวจพบสารดังกล่าวในปริมาณที่น้อยมากตัวอย่างในตัวอย่างปัสสาวะของน้องเมย์นั่นเองครับไปดูกันหน่อยการพบสารกระตุ้นนั้นแบ่งออกเป็น9ระดับนะครับคุณผู้ชมครับระดับที่ 1-5 หรือว่าเรียกสั้นๆว่า S1-5 ถือว่าอยู่ในปริมาณที่มากนะครับไม่ต้องตรวจซ้ำเลยครับและถือว่าเข้าข่ายกระทำผิดจริงนักกีฬาที่เข้าข่ายกรณีนี้ก็มีลี่ชองเว่ยครับอดีตนักแบดมินตันมือหนึ่งของโลกชาวมาเลเซียนะครับ ที่พบปริมาณสารดังกล่าวสูงถึงระดับ S1 เลยทีเดียวรวมถึงอีกหนึ่งคนก็คือมาเรียชลาปวาอดีตนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกชาวรัสเซียที่ตอนนี้นั้นเธอนั้นโดนแบนอยู่แต่ว่าลีชองเวยนั้นก็พ้นโทษแบน8เดือนกลับมาแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งระดับก็คือระดับ 6-7 นะครับถือว่าอยู่ในปริมาณกลางๆครับต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมส่วนระดับ 8-9 ถือว่าอยู่ในปริมาณที่น้อยนะครับทำให้การสอบสวนแล้วก็ต้องหาเหตุผลของการใช้งานก่อนพิจารณาซึ่งในกรณีของน้องเมย์นั้นพบอยู่ในระดับ S9 นั่นก็คือต่ำที่สุดนั่นเองครับสำหรับสารต้องห้ามที่ลีชองเวยใช้และโดนลงโทษไปก่อนหน้านี้ก็คือตัวยาในกลุ่มเด็กซาเมทาโซนนะครับซึ่งมีคุณสมบัติลดการอักเสบคล้ายคลึงกับตัวยาที่น้องเมย์นั้นใช้ครับ